ครับวันนี้ ผมจะมาพูดถึง เหรียญที่น่าสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ5สตางค์นะครับ ผลิตขึ้น เมื่อพ.ศ. 2500 นะครับ เป็นเหรียญที่เก่าแก่น่าสะสมเหรียญหนึ่งนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ จะเขียนไว้ขอบเหรียญว่า ภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 นะครับ มุมบนของตัวหนังสือนะครับ ด้านบนตรงขอบนะครับ จะเป็นฟันเฟืองนะครับ ฟันเล็กๆเล็กๆนะครับล้อมรอบขอบเหรียญ ด้านหน้าพระพักตร์นี่จะดูหนุ่ม ดูสง่างามมากครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ขอบของเหรียญ จะเรียบนะครับไม่เป็นฟันเฟือง จะเป็นขอบเรียบ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนี้ จะเป็นสัญลักษณ์ของตราแผ่นดินนะครับ เขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับ5สตางค์ ด้านล่างจะเขียนพ.ศ. 2500 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่เล็กมากครับ สังเกตจากนิ้วมือนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับเพราะว่า ผลิตออกมานานแล้ว ผมก็มีแค่เหรียญเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เพิ่งจะได้มา บางท่านอาจจะไม่มีด้วยซ้ำ ตอนนี้ราคาก็เล่นหากันไม่แพงมากนะครับยังพอเก็บได้เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ เหรียญจะเป็นแบบทองเหลืองนะครับ ดูจาก เหรียญแล้วเหมือนกับจะผสมทองออกมานิดๆนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็รีบหานะครับก่อนที่ราคาจะไปแพงและแรงมากกว่านี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าครั้งหน้าผมจะมาแนะนำเหรียญที่น่าสะสม เหรียญรุ่นอื่นๆดูนะครับ ยังไงช่วยฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ